กลับมาช่วงนี้ติดตามกรณีของการเตรียมปรับลดราคาสินค้าในบางกลุ่มนะครับเนื่องจากว่าทางรัฐมนตรีบอกว่าก็ต้นทุนลดลงไปแล้วเพราะฉะนั้นราคาขายเนี่ยควรจะขยับปรับลดลงตามไปด้วยนะครับโดยรัฐมนตรีพาณิชย์บอกว่ากำลังจะประกาศกลุ่มสินค้าที่ต้องลดราคาทันทีในปลายสัปดาห์นี้นะครับขณะเดียวกันเตรียมที่จะประชุมร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อบูรณาการการทำงานแก้ปัญหาสินค้าเกษตรเพราะว่าที่ผ่านมานั้นทำงานกันไม่ค่อยที่จะไปในทางเดียวกันครับ พลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าภายในเดือนนี้จะหารือกับผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนดแนวทางดูแลพืชผลทางการเกษตรเช่นข้าวมันสำปะหลังยางพาราปาล์มให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เนื่องจากที่ผ่านมาก็การแก้ปัญหาเป็นไปคนละทิศคนละทางครับส่วนการปรับลดราคาสินค้าตามต้นทุนน้ำมันและก็ต้นทุนขนส่งตอนนี้รับทราบข้อมูลจากกรมการค้าภายในเห็นชอบสินค้าบางรายการเช่นเหล็กเส้นเหล็กแผ่นวัสดุก่อสร้างเม็ดพลาสติกปูนซีเมนต์และปุ๋ยเคมีบางรายการอย่างเช่นน้ำมันหล่อลื่นจะเริ่มปรับตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมรายการอื่นก็จะทยอยปรับลดเฉลี่ยก็จะลดลงประมาณร้อยละห้าถึงร้อยละ เจ็ดจุดห้า ของราคาจำหน่ายนอกจากนี้กรมการค้าภายในจะออกประกาศราคาแนะนำสินค้าเพื่อเป็นช่องทางให้ประชาชนผู้ค้ารับทราบสถานการณ์ราคาของแต่ละช่วงก็คาดว่าจะประกาศราคาแนะนำกลุ่มสินค้าประเภทอาหารเช่นเนื้อหมูเนื้อไก่ไข่ไก่และก็ราคาแก๊สหุงต้มได้ภายในสัปดาห์นี้
สินค้าเกษตรบางตัวเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ได้ออกมาในช่วงเวลานี้นะครับเราก็จะเดินหน้าลงไปนะครับก็จะมีแผนการประสานงานกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่จะร่วมกันทำงานนะครับ ผมได้คุยกับท่านรัฐมนตรีเกษตรไปแล้วนะครับว่าใน ปลายสัปดาห์หน้าหรือหรือปลายหรือสัปดาห์ท้ายของเดือนมกราเนี่ยนะครับเราจะมีการประชุมร่วมกันซึ่งอาจจะเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมกับกระทรวงเกษตรจะมานั่งคุยกันในห้องนี้นะครับแล้วก็มีอธิบดีทุกทุกกรมของกระทรวงแต่ละกระทรวงนะครับได้หยิบยกประเด็นปัญหานะครับที่จะมองไปข้างหน้าในการแก้ปัญหาก่อนก่อนที่จะเกิดปัญหาหรือการเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับสินค้าเกษตรที่จะเกิดขึ้นในวงรอบนะครับอันนี้ก็จะมีการพบปะคุยกัน
รัฐมนตรีพาณิชย์บอกด้วยครับพรุ่งนี้จะเดินทางไปยังฮ่องกงเพื่อเป็นพยานในการลงนามซื้อขายข้าวให้กับเอกชนของฮ่องกงปริมาณ หนึ่งแสน ตันเป็นล็อตใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีนะครับหลังจากที่ไทยสูญเสียตลาดข้าวในฮ่องกงให้กับประเทศคู่แข่งรวมถึงจะหารือความคืบหน้าการเจรจาข้อตกลงเขตการค้าเสรีหรือว่า เอฟ ที เอ อาเซียนฮ่องกงให้เสร็จตามเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พลเอกชัยย้ำว่าปีนี้ยังคงเป้าหมายการส่งออกเติบโตที่ร้อยละสี่ภายใต้ยุทธศาสตร์การตลาดเชิงรุกและบูรณาการจะเน้นไปที่ตลาดอาเซียนครับรวมถึงจะขยายช่องทางการตลาดการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าให้มีศักยภาพและสามารถแข่งขันได้ในประเทศอื่นๆ